คืนนี้เราจะพาคุณไปที่เมืองพัทยา เมืองที่เต็มไปด้วยแสงสี ความสนุกสนาน และชายหาดที่สวยงามราวภาพฝัน แต่ในเงามืดของหาดจอมเทียน มีโรงแรมแห่งหนึ่งที่กลายเป็นฝันร้ายของผู้ที่กล้าเหยียบย่างเข้าไป โรงแรมที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อ เมื่อดวงจันทร์สาดแสงสีเงินลงบนผืนน้ำ ห้อง 611 ชั้น 6 คือใจกลางของความสยดสยอง ที่ซึ่งวิญญาณที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด และความโกรธ รอคอยแขกผู้มาเยือน คืนนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสทุกแง่มุมของความน่ากลัวในโรงแรมแห่งนี้ ตั้งแต่ประวัติที่เปื้อนเลือด โศกนาฏกรรมที่ฝังรากลึก ประสบการณ์ของแขกที่กล้าท้าทายผี ความลับที่พนักงานเก็บซ่อน และเหตุการณ์ในห้องอื่น ๆ ที่หลอนจนแทบขาดใจ เตรียมตัวให้พร้อม ปิดประตูให้แน่น และอย่ามองไปที่เงามืด เพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่ในโรงแรมแห่งนี้อาจกำลังหายใจอยู่ข้างหลังคุณ โรงแรมแห่งนี้ตั้งตระหง่านอยู่ริมหาดจอมเทียน เป็นอาคารสูง 16 ชั้น มีห้องพักกว่า 300 ห้อง สระว่ายน้ำที่สะท้อนแสงจันทร์ยามค่ำคืน และวิวทะเลที่ชวนให้ลืมทุกความกังวล เปิดบริการครั้งแรกในปี 1975 ในยุครุ่งเรืองของการท่องเที่ยวพัทยา แต่ที่ดินที่โรงแรมตั้งอยู่นั้น เคยเป็นป่าชายเลนร้างที่ปกคลุมด้วยหมอกและความเงียบ ชาวบ้านในย่านจอมเทียนเล่าว่า ที่นี่เป็นที่สิงของวิญญาณเก่าแก่ ผู้เฒ่าผู้แก่เตือนว่า พื้นที่นี้ถูกสาปแช่ง เพราะเคยเป็นที่ฝังศพชั่วคราวของผู้เสียชีวิตจากโรคระบาดในสมัย100 ปีก่อน แต่ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ไม่สนใจคำเตือน พวกเขารื้อป่าชายเลน และรากต้นกงกางที่ฝังลึกในดิน โดยไม่ทำพิธีบวงสรวงให้สมบูรณ์ ทำให้บางสิ่งที่หลับไหลถูกปลุกให้ตื่น และมันไม่เคยหลับอีกเลย ในทศวรรษ 1980 โรงแรมนี้รุ่งเรืองถึงขีดสุด เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เป็นสถานที่จัดงานแต่งงาน งานเลี้ยง และสัมมนานานาชาติ ห้องพักทุกห้องเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แต่ในเงามืดของทางเดินยาวเริ่มมีเรื่องเล่าถึงสิ่งที่ไม่ควรเห็น เสียงฝีเท้าที่ดังในยามดึก โดยไม่มีคนเดิน ไฟในห้องที่ดับเองโดยไม่มีสาเหตุ และกลิ่นเน่าเปื่อยที่โชยมาจากกำแพง โดยเฉพาะที่ชั้น 6 ซึ่งแขกบางคนบ่นว่ารู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากมุมห้อง หรือได้ยินเสียงกระซิบที่เหมือนมาจากด้านในกำแพง บางคนเล่าว่าตื่นขึ้นมาและพบรอยขูดยาวบนหัวเตียง โดยไม่มีที่มาที่ไป แต่ความสยดสยองที่แท้จริง เริ่มต้นในปี 1988 ด้วยเหตุการณ์ฆาตกรรมที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของคำสาป
ย้อนกลับไปในปี 1988 ห้อง 611 ชั้น 6 กลายเป็นสถานที่เกิดเหตุฆาตกรรมที่น่าสยดสยอง นักท่องเที่ยวหญิงชาวต่างชาติ ถูกพบเสียชีวิตในสภาพที่ใบหน้าถูกทำร้ายจนจำไม่ได้ ผิวหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยขูดลึก ราวกับถูกกรงเล็บฉีกขาด เลือดเปรอะเปื้อนพรมและกำแพง ชาวบ้านเล่าว่า เธอเคยถูกเห็นในล็อบบี้ ขณะทะเลาะกับชายปริศนาในคืนก่อนเกิดเหตุ เขาตะโกนใส่เธอด้วยภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ และจากนั้นเธอก็หายตัวไป ตำรวจในตอนนั้นสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย แต่ชาวบ้านไม่เชื่อ พวกเขาเชื่อว่าเธอถูกฆาตกรรม และวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในห้อง 611 รอคอยความยุติธรรมที่ไม่เคยมาถึง หลังเหตุการณ์นั้น ห้อง 611 ถูกปิดไม่ให้แขกเข้าพักอยู่นาน แต่เมื่อโรงแรมเริ่มขาดแคลนห้องในช่วงฤดูท่องเที่ยว ห้องนี้ก็ถูกนำกลับมาใช้ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องเล่าที่น่าสะพรึงกลัว ความน่ากลัวของโรงแรมทวีคูณในปี 1997 เมื่อเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปถึง 91 ศพ ไฟเริ่มจากห้องครัวในชั้นหนึ่งในตอนกลางคืน และลุกลามอย่างรวดเร็วจนกลืนกินทั้งอาคาร ควันหนาทึบทำให้ผู้คนในลิฟต์และห้องพักขาดอากาศหายใจ ชั้น 6 ได้รับความเสียหายหนักที่สุด โดยเฉพาะห้อง 611 ซึ่งมีนักท่องเที่ยวหญิงพยายามหนีไฟโดยกระโดดจากระเบียง ร่างของเธอกระแทกพื้นด้านล่างในสภาพที่แตกสลาย ผู้รอดชีวิตเล่าว่าได้ยินเสียงร้องโหยหวนจากชั้น 6 ตลอดคืนนั้น ราวกับวิญญาณเหล่านั้นถูกจองจำอยู่ในกำแพงที่ไหม้เกรียม ในห้อง 609 ซึ่งอยู่ติดกัน มีครอบครัวหนึ่งที่เสียชีวิตทั้งหมด รวมถึงเด็กหญิงวัย 7 ขวบ ที่พยายามซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้า แต่ควันไฟทำให้เธอขาดใจตาย ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของครอบครัวนี้ โดยเฉพาะเด็กหญิงยังคงวนเวียนอยู่ในชั้น 6 ไม่ยอมจากไป หลังไฟไหม้ โรงแรมถูกปิดปรับปรุงนานหลายปี และเมื่อกลับมาเปิดในปี 2003 ชื่อเสียงในฐานะสถานที่ผีดุก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ชั้น 6 และห้อง 611 กลายเป็นที่หวาดกลัวของทั้งแขกและพนักงาน คุณแอน วิทยากรสาวต้องเข้าพักที่โรงแรมนี้เมื่อหลายปีก่อน เพื่อจัดสัมมนา เธอถูกจัดให้พักที่ชั้น 6 ห้อง 611 ห้องที่มีเตียงนุ่ม ระเบียงมองเห็นทะเล และแสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามา แต่เมื่อเธอก้าวเข้าไปในห้อง เธอรู้สึกถึงความหนักอึงในอากาศ กลิ่นเน่าเปื่อยรุนแรงราวกับมีบางอย่างเน่าสลายอยู่ในกำแพง ผ้าม่านที่ระเบียงเคลื่อนไหวเบาๆ แม้ไม่มีลม เธอคิดว่าเป็นเพราะห้องไม่ได้ใช้มานาน จึงพยายามไม่ใส่ใจ แต่ความรู้สึกว่ามีบางอย่างจ้องเธอจากมุมห้องทำให้เธอขนลุกซู่ คืนแรก คุณแอนเหนื่อยจากการทำงาน เธออาบน้ำและเข้านอนทันที แต่ราวตี 2เธอสะดุ้งตื่นเพราะเสียงกระเทาะประตูดัง ปั้ง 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 เสียงนั้นหนักแน่นราวกับมีคนทุบด้วยความโกรธและสิ้นหวัง เธอตะโกนถามว่า ใครคะ แต่ความเงียบตอบกลับ เธอรวบรวมความกล้าเดินไปมองผ่านช่องตาแมว ทางเดินมืดสนิท แต่เงาคล้ายผู้หญิงในชุดขาดวิ่น ยืนอยู่ปลายทางเดิน ใบหน้าซีดขาว ดวงตาว่างเปล่า และมีคราบน้ำตาสีแดงไหลลงมา เธอถอยหลังด้วยความกลัว หัวใจเต้นราวกับจะระเบิด เมื่อกลับมานอน เธอรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่ข้างหู และเสียงกระซิบแหบพร่าว่า อย่าอยู่ที่นี่ ออกไป เธอเปิดไฟทันที แต่สิ่งที่ทำให้เธอกรีดร้องคือ เงาคล้ายผู้หญิงนั่งขดตัวบนเก้าอี้ที่มุมห้อง ผมยาวปิดบังใบหน้า แต่เมื่อผมนั้นเคลื่อนไหว เผยให้เห็นใบหน้าที่ถูกฉีกขาดจนเห็นกระดูก ปากของมันยิ้มกว้างผิดมนุษย์ และมือที่ยื่นออกมามีรอยเล็บขูดจนเลือดไหลหยดลงพื้น คุณแอนคว้ากระเป๋าและสวดมนต์ไม่หยุด เงานั้นค่อยๆลุกขึ้นและเคลื่อนมาหาเธออย่างช้าๆ ข้อต่อของมันดังกรอกแกรกราวกับร่างที่แตกสลาย เธอวิ่งไปที่ประตู แต่ประตูล็อกแน่นราวกับมีมือล่องหนจับไว้ เธอร้องตะโกนจนเพื่อนห้องข้างมาเคาะประตูช่วย ประตูถึงเปิดได้ เธอหนีออกจากห้องและนอนขดตัวที่ล็อบบี้ทั้งคืน คืนที่สองคุณแอนตัดสินใจล็อกประตูแน่นหนา และวางเก้าอี้ขวางไว้ เธอจุดธูปที่พกมาและสวดมนต์ไม่หยุด แต่ราวตี 3เสียงครืดคราดดังจากตู้เสื้อผ้า ราวกับมีคนลากเล็บขูดกำแพง เธอเปิดตู้ดูว่างเปล่า แต่เมื่อหันกลับมา เธอพบเหรียญ5 บาทเปื้อนคราบสีน้ำตาลที่ดูเหมือนเลือดเก่า วางอยู่บนหมอน ข้างเหรียญ5 บาท มีรอยขูดที่พรมเป็นคำว่า ช่วย เธอคว้ากระเป๋าและหนีลงล็อบบี้ทันที เมื่อเช็คเอาท์ เธอพบเหรียญ5 บาทนั้นในกระเป๋า ทั้งที่เธอทิ้งไว้ในห้อง และที่แย่กว่านั้น เธอเริ่มรู้สึกเหมือนมีเงาตามเธอทุกครั้งที่มองกระจก แม้จะออกจากโรงแรมมาแล้วหลายเดือน เช้าวันรุ่งขึ้น คุณแอนเล่าให้เพื่อนร่วมงานฟัง เพื่อนที่เป็นคนท้องถิ่นหน้าซีด และบอกว่า ห้อง 611 มีประวัติ มีคนตายที่นั่นนานแล้ว และไม่ใช่แค่คนเดียว เธอไม่กล้ากลับไปที่โรงแรมนี้อีกเลย
ในปี 2023 กลุ่มนักล่าผีสมัครเล่น 3 คน นำโดยตั้ม อดีตยูทูบเบอร์ที่ชอบพิสูจน์เรื่องลี้ลับ ได้ยินเรื่องห้อง 611 และตัดสินใจมาพักที่โรงแรมเพื่อบันทึกประสบการณ์ พวกเขานำกล้องวิดีโอ อุปกรณ์ตรวจจับ EMS และไมค์บันทึกเสียงมาด้วย ตั้มและเพื่อนๆชื่อมิวและโจ จองห้อง 611 โดยเฉพาะ และตั้งใจจะถ่ายคลิปทั้งคืน เพื่อพิสูจน์ว่า ผีมีจริงหรือไม่ คืนนั้นเริ่มต้นด้วยความตื่นเต้น พวกเขานั่งล้อมวงในห้อง 611 และเริ่มถามคำถามเช่น มีใครอยู่ที่นี่ไหม แต่ราวตีหนึ่ง อุปกรณ์ EMS เริ่มส่งสัญญาณรุนแรงโดยไม่มีสาเหตุ กล้องที่ตั้งไว้จับภาพเงาดำขนาดเท่าคน เคลื่อนผ่านหน้าจออย่างรวดเร็ว ตั้มพยายามกลั้นใจและถามต่อว่า คุณต้องการอะไร ทันใดนั้น ไฟในห้องดับวูบ อุณหภูมิในห้องลดลงจนลมหายใจกลายเป็นไอ เสียงลากเล็บดังครืดคร่าจากผนังทุกด้าน ราวกับมีอะไรล้อมรอบพวกเขา มิวกรีดร้องเมื่อรู้สึกถึงมือเย็นเฉียบจับข้อเท้าเธอใต้เตียง เธอจุดไฟฉายส่องดู แต่พบเพียงรอยเล็บยาวๆขูดลึกบนพื้นไม้ใต้เตียง ราวกับมีอะไรพยายามปีนออกมา ตั้มทะยานถามต่อว่า ถ้ามีจริง ออกมาให้เห็นเลย ประตูระเบียงเปิดผางด้วยแรงมหาศาล แม้ว่าจะถูกล็อกไว้แน่นหนา เสียงร้องโหยหวนของผู้หญิงดังก้องจากระเบียงราวกับถูกฉีกออกจากลำคอที่แตกสลาย ตามด้วยเสียงเด็กหัวเราะคิกขักจากในตู้เสื้อผ้า พวกเขาเปิดตู้ดู และพบตุ๊กตาผ้าเก่าที่มีรอยขาดและเปื้อนสีแดงเข้ม ราวกับเลือดสดที่ยังเปียกชุ่ม ตุ๊กตานั้นตกลงจากชั้นบนสุดของตู้โดยไม่มีใครแตะ และเมื่อมิวหยิบมันขึ้นมา เธอรู้สึกถึงแรงบีบที่ข้อมือราวกับมีมือล่องหนจับไว้ ตั้มพยายามถ่ายคลิปต่อ แต่กล้องดับกระทันหัน และเมื่อตรวจสอบฟุตเทจภายหลัง พบว่าในวินาทีสุดท้าย กล้องจับภาพใบหน้าซีดขาวของผู้หญิงที่ยิ้มกว้างจนปากฉีกถึงหู ดวงตาของเธอว่างเปล่า และมีคราบน้ำตาสีแดงไหลลงมา ใบหน้านั้นดูเหมือนกำลังกรีดร้องเงียบๆตรงมาที่เลนส์ ภาพสุดท้ายคือมือที่เต็มไปด้วยรอยแผลยื่นมาปิดเลนส์กล้อง ทั้งสามคนหนีออกจากห้องด้วยความตื่นตระหนก มิวเล่าว่า หลังจากนั้น เธอฝันเห็นผู้หญิงในชุดขาวยืนจ้องเธอที่ปลายเตียงทุกคืนเป็นเวลาหลายสัปดาห์ โดยมีเด็กหญิงตัวเล็ก ยืนจับมือข้างๆ และร้องเพลงกล่อมเด็ก โจเล่าว่าเขารู้สึกเหมือนมีเงาตามเขาทุกครั้งที่เดินผ่านกระจก และบางครั้งได้ยินเสียงกระซิบชื่อเขาในยามดึก ตั้มเลิกทำคอนเทนต์ล่าผีไปตลอดกาล และสาบานว่าเขาจะไม่กลับไปที่โรงแรมนี้อีกเด็ดขาด
พนักงานของโรงแรมถูกสั่งให้เงียบเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเพื่อรักษาชื่อเสียง แต่บางคนที่ทนไม่ได้ ก็แอบเล่าความจริงที่น่าสะพรึงกลัว คุณปุ๊ก อดีตพนักงานทำความสะอาดที่ทำงานที่นี่ตั้งแต่ปี 2005 เล่าว่า ชั้น 6 เป็นชั้นที่พนักงานทุกคนหวาดกลัว โดยเฉพาะห้อง 611 เธอเคยเข้าไปทำความสะอาดห้องนี้ในตอนบ่าย ขณะปัดฝุ่น เธอรู้สึกเหมือนมีคนยืนอยู่ข้างหลัง มองไปในกระจก และเห็นเงาคล้ายผู้หญิงยืนอยู่ที่มุมห้อง ยาวปิดบังใบหน้า แต่เมื่อหันกลับไป ไม่มีใคร เมื่อก้มลงเก็บขยะใต้เตียง เธอพบตุ๊กตาผ้าเก่าที่มีรอยขาดและเปื้อนคราบสีแดงเข้ม เธอโยนมันลงถังขยะ แต่เมื่อกลับมาที่รถเข็น ตุ๊กตานั้นวางอยู่นอกถังขยะ และคราบสีแดงนั้นเปียกชุ่มราวกับเลือดสด คุณปุ๊กกรีดร้อง และวิ่งไปบอกหัวหน้า หัวหน้าบอกเพียงว่า อย่าไปยุ่งกับของในห้องนั้น และสั่งให้เผาตุ๊กตานั้นทิ้ง คุณปุ๊กยังเล่าอีกว่า ในคืนฝนตกหนัก เธอได้ยินเสียงร้องไห้จากห้อง 611 แม้ว่าห้องนั้นจะว่าง เธอรวบรวมความกล้า มองเข้าไปผ่านช่องประตู เห็นเงาคล้ายผู้หญิงนั่งขดตัวบนเตียง ผมยาวปิดบังใบหน้า แต่เมื่อผมนั้นเคลื่อนไหว เผยให้เห็นใบหน้าที่ถูกฉีกขาดจนเห็นกระดูก เธอวิ่งหนี และไม่เคยกลับไปที่ชั้น 6 อีกเลย พนักงานกะดึก บางคนเล่าว่า เคยได้ยินเสียงร้องไห้จากห้อง 611 และบางครั้งกล้องวงจรปิดที่ทางเดินชั้น 6 จับภาพเงาดำเคลื่อนไหว โดยไม่มีแหล่งกำเนิดที่ชัดเจน บางครั้ง ภาพจากกล้องจะมีรอยขูดยาวปรากฏขึ้นเอง ราวกับมีเล็บล่องหนขูดผ่านเลนส์ คุณโจ อดีตพนักงานรักษาความปลอดภัย เล่าว่า คืนหนึ่งขณะเดินตรวจชั้น 6 เขาเห็นเงาคล้ายผู้หญิงยืนอยู่ที่ระเบียงห้อง 611 ใบหน้าซีดขาว และเต็มไปด้วยรอยแผลฉกรรจ์ชรัน ราวกับถูกกรงเล็บขูดจนฉีกขาด เขาคิดว่าเป็นแขกที่คิดสั้น จึงตะโกนถาม แต่เงานั้นหันมามองด้วยดวงตาว่างเปล่า และยิ้มกว้างจนปากฉีกถึงหู เธอค่อยๆเดินถอยหลัง และกระโดดลงจากระเบียง คุณโจวิ่งไปดู แต่ไม่พบร่างใด ๆ ด้านล่าง เขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ชั่วขณะ และได้ยินเสียงกระซิบชื่อเขาจากด้านหลัง เขาหันไป แต่ไม่มีใคร คุณโจลาออกในสัปดาห์ถัดมา และเล่าว่า หลังจากนั้นเขามักเห็นเงาดำในกระจกที่บ้าน โดยเฉพาะในคืนที่ฝนตก ความสยดสยองของโรงแรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่ห้อง 611 แต่แพร่กระจายไปยังห้องอื่น ๆ ในชั้น 6 และสถานที่ใกล้เคียง ในปี 2017 ครอบครัวหนึ่งพักที่ห้อง 609 ซึ่งอยู่ติดกับห้อง 611 ลูกชายวัย 6 ขวบ ตื่นขึ้นมากลางดึก และบอกว่า ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องเพลงกล่อมเด็กจากในห้องน้ำ เสียงนั้นนุ่มนวลแต่ชวนขนลุก เขาเล่าว่า เด็กคนนั้นชวนเขาไปเล่นด้วย และบอกว่า อย่าบอกพ่อกับแม่ พ่อเข้าไปตรวจในห้องน้ำ แต่พบรอยมือเด็กเล็กๆ บนกระจกที่เปียกชุ่มราวกับเพิ่งถูกกดลงไป รอยมือนั้นมีนิ้วที่ยาวผิดปกติ และเล็บที่แหลมคม เมื่อทั้งครอบครัวย้ายไปนอนที่โซฟาในห้องนั่งเล่น พวกเขาเห็นเงาคล้ายเด็กผู้หญิงยืนอยู่ที่มุมห้อง ผมยาวปิดหน้า มือของเธอชี้ไปที่ประตูห้องน้ำ และเมื่อประตูนั้นเปิดออกช้าๆ เสียงร้องเพลงกล่อมเด็กดังขึ้นอีกครั้ง ตามด้วยเสียงหัวเราะคิกคัก ที่เหมือนมาจากทุกทิศทาง ครอบครัวนี้หนีออกจากห้อง และย้ายโรงแรมในคืนนั้น พวกเขาได้รู้ภายหลังว่า ห้อง 609 เคยเป็นที่พักของครอบครัวที่เสียชีวิตในเหตุไฟไหม้เมื่อปี 1997 และเด็กผู้หญิงในครอบครัวนั้นซ่อนตัวในตู้เสื้อผ้าก่อนขาดใจตาย ในปี 2020 นักท่องเที่ยวหนุ่มพักที่ห้อง 602 เขาตื่นขึ้นตอนตี 3 และเห็นเงาคล้ายชายสูงใหญ่ในกระจกหน้าห้องน้ำ เงานั้นไม่สะท้อนร่างของเขา แต่กลับยกมือชี้มาที่เขา ด้วยนิ้วที่ยาวผิดปกติ และมีรอยแผลฉกรรจ์ชรัน เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ออกจากกระจก และเมื่อเงานั้นเริ่มเคลื่อนไหว ราวกับกำลังปีนออกมา เขากรีดร้องและวิ่งออกจากห้อง เมื่อกลับมาเก็บของในตอนเช้า เขาพบว่ารองเท้าของเขาถูกจัดวางเป็นวงกลมรอบเตียง และกระจกในห้องน้ำมีรอยขูดยาวที่ดูเหมือนรอยเล็บของสัตว์ร้าย เขาเล่าว่า หลังจากนั้น เขารู้สึกเหมือนถูกเงาดำตามทุกครั้งที่มองกระจก แม้จะย้ายออกจากโรงแรมแล้ว บางคืนเขาตื่นขึ้นมา และเห็นเงานั้นยืนอยู่ที่ปลายเตียง มือที่เต็มไปด้วยรอยแผลยื่นมาหาเขา และมีเสียงกระซิบว่า มองฉันสิ ลิฟต์ที่ชั้น 6 ก็เป็นสถานที่ที่หลอนไม่แพ้กัน ในปี 2022 หญิงสาวที่พักที่ชั้น 6 เล่าว่า เธอกดลิฟต์เพื่อลงไปล็อบบี้ แต่ลิฟต์กลับหยุดที่ชั้น 6 ซ้ำๆ ประตูเปิดออก เผยให้เห็นทางเดินที่มืดสนิท และมีกลิ่นเน่าเปื่อยรุนแรงราวกับศพเน่าสลาย เธอรู้สึกถึงมือเย็นเชียบที่แตะไหล่เธอจากด้านหลัง เมื่อหันไป ไม่มีใคร แต่ในกระจกของลิฟต์ เธอเห็นเงาคล้ายเด็กผู้หญิงยืนยิ้มอยู่ข้างเธอ ดวงตาของเด็กนั้นว่างเปล่า และปากกว้างจนฉีกถึงหู เธอยื่นมือที่เต็มไปด้วยรอยขูดมาจับมือเธอ และกระซิบว่า อยู่กับฉัน ลิฟต์เริ่มสั่นและไฟกระพริบ เธอร้องขอความช่วยเหลือผ่านปุ่มฉุกเฉิน และเมื่อพนักงานมาช่วย เธอถึงรู้ว่า ลิฟต์ไม่ได้เคลื่อนที่เลยตลอด 10 นาทีที่เธอติดอยู่ในนั้น หลังจากนั้น เธอเล่าว่า บางคืนเธอรู้สึกเหมือนมีเด็กผู้หญิงนั่งอยู่บนหน้าอกเธอขณะหลับทำให้หายใจไม่ออก เพื่อลดความน่ากลัวของโรงแรม ผู้บริหารนิมนต์พระมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ทุกปี และตั้งศาลพระภูมิขนาดใหญ่บริเวณหน้าหาด ชั้น 6 ถูกปรับปรุงใหม่ทั้งหมดในปี 2010 เพื่อให้ดูทันสมัยและลดความรู้สึกหลอน แต่เหตุการณ์ลี้ลับยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในคืนพระจันทร์เต็มดวง เงาดำในห้อง 611 จะชัดเจนยิ่งขึ้น และแขกบางคนได้ยินเสียงกระซิบว่า ช่วยฉัน อย่าทิ้งฉัน ดังจากกำแพง บางครั้งเสียงนั้นจะเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องที่ดังจนน่าสะพรึงกลัว พนักงานบางคนเล่าว่า ในคืนฝนตกหนัก เสียงร้องไห้จากชั้น 6 จะดังก้องไปทั่วอาคาร และบางครั้งตุ๊กตาผ้าเก่าที่เปื้อนคราบสีแดง จะปรากฏในห้องต่างๆ โดยไม่มีที่มา บางครั้งแขกจะพบเหรียญ5 บาทเปื้อนคราบเลือด วางอยู่เป็นหมอนหรือในกระเป๋า แม้ว่าจะทิ้งมันไว้ที่โรงแรม ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณในห้อง 611 และ 609 ไม่ได้มีเจตนาร้ายทั้งหมด แต่พยายามสื่อสารบางอย่าง บางคนบอกว่าเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรม ซึ่งต้องการความยุติธรรม ส่วนเด็กหญิงในห้อง 609 อาจยังคงมองหาครอบครัวที่เสียไปในกองเพลิง โรงแรมแห่งนี้กลายเป็นตำนานผีดุด้วยเหตุผลหลายประการ อย่างแรกคือ โศกนาฏกรรมที่ฝังรากลึก การฆาตกรรมในปี 1988 และไฟไหม้ในปี 1997 ทิ้งร่องรอยของความเจ็บปวดที่ไม่เคยถูกแก้ไข อย่างที่สอง ที่ตั้งบนป่าชายเลนเก่าแก่ ที่เคยเป็นที่ฝังศพ ถูกเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของวิญญาณโบราณ และการรบกวนพื้นที่นี้อาจปลุกบางอย่างที่ไม่อาจควบคุมได้ อย่างที่สามเหตุการณ์ที่ผู้คนเจอมีความสอดคล้องกัน ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ5 บาทเปื้อนเลือด รอยเล็บบนพื้นและผนัง กลิ่นเน่าเปื่อย เงาดำในกระจก เสียงร้องไห้ หรือเสียงหัวเราะของเด็ก สุดท้าย ชั้น 6 ราวกับเป็นประตูสู่อีกมิติ ที่ซึ่งวิญญาณของหญิงสาว เด็ก และผู้เสียชีวิตในอดีต ยังคงถูกจองจำด้วยความโกรธและความเศร้า โรงแรมแห่งนี้ยังคงต้อนรับแขกด้วยรอยยิ้มและความหรูหรา แต่สำหรับผู้ที่รู้เรื่องราวของชั้น 6 การพักที่นี่คือการท้าทายโชคชะตา ชาวบ้านแนะนำว่า หากต้องพักที่นี่ ควรพกเครื่องราง สวดมนต์ก่อนนอน และที่สำคัญ หากได้ยินเสียงเคาะประตูตอนดึก อย่าตอบ อย่าเปิดประตู และอย่ามองไปที่เงามืดในมุมห้อง เพราะสิ่งที่เคาะอาจไม่ใช่มนุษย์ มันอาจกำลังยิ้มรอคุณอยู่ในความมืด ใบหน้าที่ฉีกขาด ดวงตาที่ว่างเปล่า และมือที่เต็มไปด้วยรอยแผล พร้อมยื่นมาหาคุณ บางคนที่เคยพักที่นี่ เล่าว่าหลังจากออกจากโรงแรม พวกเขายังคงรู้สึกเหมือนถูกตาม เงาดำในกระจก เสียงกระซิบชื่อในยามดึก หรือความรู้สึกหนักอึ้งที่หน้าอกขณะหลับ ราวกับวิญญาณจากชั้น 6 ติดตามพวกเขากลับบ้าน คุณเคยเจออะไรในโรงแรมที่ทำให้ใจสั่นไหม หรือถ้าคุณกล้าพอ ลองไปพิสูจน์ที่โรงแรมแห่งนี้สักครั้ง แล้วอย่าลืมมาเล่าให้เราฟัง คืนนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี หรือถ้าไม่หลับ อย่าลืมจับตาดูเงามืดให้ดีๆ และอย่าหันไปมองถ้ามีอะไรเคาะประตู